พวกเราออกเดินทางจากกระทรวงพลังงานมาจนถึงยอดเขายายเที่ยง เป็นยอดเขาที่เป็นส่วนหนึ่งของเทือกเขาสันกำแพงที่ทอดตัวยาวอยู่ระหว่างเทือกเขาพนมดงรักทางด้านตะวันออกกับเทือกเขาดงพระยาเย็นทางด้านตะวันตก เป็นเทือกเขาที่มีชั้นหินทรายด้านบนสุดที่มีความคงทนต่อการสึกกร่อนของหมวดหินพระวิหารที่ชั้นหินวางตัวลาดเอียงเทไปทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือและถูกรองรับด้วยหินทรายหมวดหินภูกระดึงที่ง่ายต่อการสึกกร่อนก่อให้เกิดหน้าผาสูงชันเกิดเป็นแนวเทือกเขาสันอีโต้หรือเทือกเขาเกวสตา จากขอบหน้าผาเขายายเที่ยงมองข้ามอ่างเก็บน้ำรำตะคองออกไปเห็นยอดเขาขนานจิตที่มีลักษณะเป็นเขาเกวสตาต่อเนื่องไปจากเขายายเที่ยง ก่อนที่เทือกเขาสันกำแพงนี้จะยกตัวก่อเกิดเป็นแนวเทือกเขานั้นแม่น้ำรำตะคองได้ไหลผ่านพื้นที่นี้อยู่ก่อนแล้วซึ่งเป็นแม่น้ำบรรพกาลและเมื่อพื้นที่ราบต่ำอีสานถูกยกตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนั้นเทือกเขาสันกำแพงก็เริ่มก่อตัวสูงขึ้นสวนทางกับการกัดกร่อนของแม่น้ำบรรพกาลเกิดเป็นช่องเขาน้ำกลับหรือ water gap ต่อเนื่องยาวนานนับหมื่นนับแสนปีจนเกิดเป็นที่ราบสูงโคราชที่ประกอบขึ้นด้วยแอ่งโคราชและแอ่งสกลนครที่มีแนวเทือกเขาภูพานคำเทือกเขาพังเหยเทือกเขาดงพระยาเย็นเทือกเขาสันกำแพงและเทือกเขาพนมดงรักล้อมรอบแอ่งโคราชดังที่เห็นในปัจจุบัน แนวเทือกเขาสันกำแพงในเขตพื้นที่อุทยานธรณีโคราชนั้นเรียกว่าโคราชเควสตาเป็นหนึ่งในมรดกทางธรณีวิทยาที่มีคุณค่าระดับนานาชาติอันเป็นที่ตั้งถิ่นฐานชุมชนและพื้นที่กสิกรรมที่มีความเฉพาะตัวอีกทั้งยังเป็นพื้นที่ตั้งแหล่งผลิตพลังงานทางเลือกอย่างโรงไฟฟ้าพลังน้ำแบบสูบกลับที่มีการสูบน้ำจากอ่างเก็บน้ำรำตะคองขึ้นไปกักเก็บไว้บนอ่างน้ำด้านบนช่วงที่มีการบริโภคกระแสไฟฟ้าต่ำแล้วจะปล่อยน้ำลงไปผลิตกระแสไฟฟ้าช่วงที่มีการบริโภคกระแสไฟฟ้าสูงรวมถึงการผลิตกระแสไฟฟ้าจากกังหันลมเขายายเที่ยงอีกด้วย ที่ถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อของจังหวัดนครราชสีมา จากเขายายเที่ยงพวกเราเดินทางไปตามถนนมิตรภาพผ่านหมวดหินเสาหัวหมวดหินภูพานและหมวดหินโคกกรวดซึ่งทั้งหมดจากหมวดหินภูกระดึงจนถึงหมวดหินโคกกรวดนั้นจะเรียกว่ากลุ่มหินโคราช พวกเราแวะที่อนุสาวรีย์ช่างเจาะน้ำบาดาลวัดบ้านมะเกลือใหม่อำเภอสูงเนินดำเนินการเจาะโดยกรมโลหะกิจในปีพ.ศ. 2505 มีความลึก 600 เมตร ซึ่งผมเคยแวะชมบ่อบาดาลนี้ครั้งแรกในปีพ.ศ. 2524 และเมื่อราว 10 ปีก่อนช่วงที่ผมทำการสำรวจจัดทำแผนแม่บทอุทยานธรณีโคราชนั้นบ่อน้ำบาดาลบ่อนี้มีน้ำพุขึ้นมาจากปากบ่อแต่ปัจจุบันได้หยุดพุไปแล้ว
อย่างนี้ครับณจุดนี้ มันเป็น เรียกว่าผลงานของนักธรณีวิทยา วิชาชีพธรณีวิทยาจริงๆย้อนกลับไปเมื่อปี 2500 มันมีหน่วยงานหลายหน่วยงานมากเลยที่พยายามจะเจาะน้ำบาดาล มีทั้งกรมอนามัยก็เจาะ มีกรมรพช.ก็เจาะ มีกรมทรัพยากรธรณีก็เจาะ นะฮะมีกรมชลก็เจาะ ต่างคนต่างของงบประมาณ แต่ปรากฏว่าพอมีการประเมินกันแล้วเนี่ยกรมอนามัยเจาะแล้วได้ผลน้อยที่สุด เจาะ100 หลุมเจอ2 หลุมเจอน้ำจืดที่ใช้ได้นอกนั้นไม่เจอน้ำหรือไม่ก็เจอน้ำเค็มในอีสาน มารพช.ได้ตั้ง12 หลุมมั้ง 12% ที่จะเจาะแล้วได้น้ำ แต่ว่ากรมทรัพย์ ได้เกิน 25% นี่เพราะว่าเราเอาข้อมูลความรู้เบื้องต้นธรณีวิทยามาช่วยในการเจาะ ปุ๊บเจอน้ำพุโอ้โห ทางผู้บริหารบอกว่าต้องสร้างอนุสาวรีย์ เพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าภารกิจเจาะน้ำบาดาลมาอยู่ที่กรมทรัพยากรธรณีเต็มๆ
ผมเหลือบไปเห็นรายชื่อช่างเจาะบ่อน้ำบาดาลที่ฐานของอนุสาวรีย์ซึ่งเป็นรายชื่อผู้ที่เสียชีวิตระหว่างปฏิบัติงานก็อดนึกสงสัยไม่ได้ว่าพวกเขาทำงานในสภาพแวดล้อมอย่างไรจึงต้องมาเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก กลุ่มหินโคราชนั้นถูกรองรับด้วยหมวดหินที่หลากหลาย แต่กลุ่มหินคาร์บอเนตยุคเพอร์เมียนนั้นพบแผ่กระจายตัวอย่างกว้างขวางรองรับกลุ่มหินโคราชบนที่ราบสูงโคราชทั้งหมดซึ่งสามารถสังเกตเห็นได้จากหินโผล่และการตรวจจับด้วยการสำรวจทางธรณีฟิสิกส์ผิวดินด้วยวิธีคลื่นไหวสะเทือน โดยมีหินกักเก็บปิโตรเลียมเป็นหินคาร์บอเนตยุคเพอร์เมียนและรวมถึงหินทรายหมวดหินห้วยหินลาดและหมวดหินน้ำพองและมีหินปูนหมวดหินผานกเขาหินดินดานหมวดหินห้วยหินลาดและหินโคลนของหมวดหินน้ำพองเป็นหินปิดกั้น ส่วนหินต้นกำเนิดนั้นเป็นหินตะกอนที่สะสมตัวในทะเลและที่สะสมตัวในทะเลสาบน้ำจืดซึ่งยังไม่ทราบแน่ชัดว่าหินต้นกำเนิดเป็นหินชนิดใด ทั้งนี้เริ่มมีการสำรวจเป็นครั้งแรกบนพื้นที่จังหวัดขอนแก่นและอุดรธานีในปีพ.ศ. 2522 โดยบริษัทเอสโซทำให้พบหลายแหล่งจึงมีการก่อสร้างโรงไฟฟ้าพลังความร้อนร่วมที่อำเภอน้ำพองในปีพ.ศ. 2532 และ 2535 ต่อมามีการเจาะพบแหล่งแก๊สธรรมชาติที่ภูฮ่อมโดยบริษัทปตท.สผ.และเริ่มผลิตแก๊สธรรมชาติเป็นครั้งแรกในปีพ.ศ. 2549 โดยส่งแก๊สไปยังสถานีผลิตแก๊สสินภูฮ่อมจนในปีพ.ศ. 2567 สามารถผลิตแก๊สธรรมชาติได้ 95 ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวันและแก๊สธรรมชาติเหลวเฉลี่ย 260 บาร์เรลต่อวันซึ่งนำไปป้อนให้โรงไฟฟ้าอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น
เขาเจออย่างนี้คล้ายแล้วที่อเมริกา เพราะว่าที่อเมริกาเนี่ยมันจะมี1 ตาราง กิโลเมตรจะมีแร่อยู่150 ล้าน ลูกบาศก์ฟุตเพราะฉะนั้นพอเขาบอกเขาก็เลยออกมาแล้วก็บอกว่าที่น้ำพองเนี่ยจะมีแก๊สอยู่ 1.5 ล้านล้านลูกบาศก์ฟุต กรมทรัพยากรธรณีก็ตรวจข้อมูลที่เขาขอมา มีหัวหน้าผู้ตรวจ หัวหน้าทีม ชื่ออะไรอ่ะจำไม่ได้ชื่อศักดิ์อะไร ก็ดูแล้วบอกว่าไม่เชื่อไม่ใช่ 1.5 มีแค่ 0.5 เอง เพราะนั้นเราก็ตัดพื้นที่เขาออกอะไรต่าง
ด้านบนสุดของกลุ่มหินโคราชนั้นถูกปิดทับด้วยหมวดหินมหาสารคาม เป็นหมวดหินตะกอนแทรกสลับด้วยชั้นเกลือหิน 2-3 ชั้น และด้วยอิทธิพลของแรงกดทับและแรงบีบอัดด้านข้างทำให้ชั้นเกลือเกิดการแปรลักษณะปูดโค้งนูนขึ้นมาเป็นรูปโดมใกล้ผิวดิน และด้วยอิทธิพลของน้ำใต้ดินทำให้เกลือละลายขึ้นมาและตกผลึกเป็นคราบเกลือบนผิวดินในช่วงฤดูแล้งที่เรียกว่าดินเอียดหรือขี้ทาเห็นเป็นคราบสีเทาหรือสีขาวบนพื้นผิวดิน ชาวบ้านจะทำการขูดนำไปละลายน้ำแยกเอาเศษตะกอนดินออกไปแล้วนำน้ำเกลือหรือน้ำเอียดที่มีความเข้มข้นจนไข่เป็ดลอยไม่จมลงก้นภาชนะไปต้มเคี่ยวจนตกผลึกแล้วนำไปตากแห้งจะได้เกลือสินเธาว์ทริปนี้พวกเราได้ไปชมกิจการของบริษัทเกลือพิมายจำกัดซึ่งมีเกลือ2ชั้นระหว่างความลึก 80-140 และ 175-266 เมตรจากผิวดิน โดยการอัดน้ำจืดลงไปด้านล่างของชั้นเกลือที่มีห้องควบคุมการละลายให้ได้ขนาดและรูปร่างของโพรงเกลือใต้ดินให้เป็นไปตามที่ได้ออกแบบไว้แล้วเพื่อให้ได้น้ำเกลือเข้มข้นประมาณ 320 กรัมต่อลิตรที่จะถูกสูบย้อนกลับขึ้นมาไปยังถังกักเก็บแล้วนำไปผ่านกระบวนการทางเคมีแยกมลทินต่างๆออกไปเพื่อให้ได้เกลือบริสุทธิ์โดยบริษัทเกลือพิมายจะเป็นผู้ผลิตส่งต่อไปยังบริษัทจัดจำหน่ายอื่นๆต่อไป หินที่วางตัวปิดทับบนหมวดหินมหาสารคามนั้นเป็นหินทรายที่เกิดจากการตกสะสมตัวด้วยอิทธิพลของลมในพื้นที่แห้งแล้งแบบทะเลทราย ซึ่งลักษณะของหินทรายหมวดหินโคกกรวดที่มีการค้นพบฟอสซิลไดโนเสาร์และสัตว์ร่วมสมัยจำนวนมากในจังหวัดนครราชสีมานั้นก็มีองค์ประกอบที่สื่อให้ทราบว่าเป็นหินทรายที่เริ่มมีการตกสะสมตัวในสภาพแวดล้อมแบบกึ่งแห้งแล้งแล้วก่อนจะเกิดสภาพที่แห้งแล้งที่ก่อให้เกิดการตกสะสมตัวของชั้นเกลือหินในหมวดหินมหาสารคาม สภาพแวดล้อมที่แห้งแล้งนี้ต่อเนื่องขึ้นไปจนถึงหมวดหินภูทอกที่แห้งแล้งแบบทะเลทรายและมีการตกสะสมตัวของตะกอนทรายเกิดเป็นหมวดหินภูทอก ซึ่งแม้จะไม่พบหลักฐานจากฟอสซิลใดๆแต่โครงสร้างทางตะกอนวิทยาของชั้นเฉียงระดับขนาดใหญ่ที่พบเห็นได้ทั่วไปบนเทือกเขาภูสิงห์นั้นไม่อาจกล่าวได้ว่าเป็นการกระทำของแม่น้ำใดๆ
อีกเซตหนึ่ง เพราะฉะนั้นไอ้หนึ่งเซตของ cross bedding คือจากนี้ขึ้นไปถึงตรงกระหม่อมสิงห์
อ๋อ
นี่ก็ประมาณสัก10 กว่าเมตรนะ
เออนี่หางสูงจริง
ก็อย่างนี้เราเรียกว่า very large scale cross bedding
very
อีกอันก็คือมุมจะชัน เพราะว่านี่เป็น angle of repose ก็คือมันสะสมตัวบนอากาศ
ลงต่ำใช่ไหม
เพราะฉะนั้น พอไปถึงจุดป๊บที่อยู่ไม่ได้มันจะกลิ้งลง เป็น sand flow ลงมา ส่วนตัวข้างล่างนี่ถ้าเราเข้าไปดู เราก็จะพบว่ามันงิ่งงอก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  ไม่มี cross bedding ไอ้พวกนี้ก็คือพวกที่สะสมตัวในบึงหรือในแอ่งในลุ่มระหว่างเนิน
พวกเราไปแวะชมหินโผและธรณีสันฐานที่วัดสว่างอารมณ์หรือวัดถ้ำศรีทน อำเภอปากคาด และวัดอาหงศิลาวาสริมแม่น้ำโขง ในเขตอำเภอเมืองบึงกาฬ ซึ่งมีหินทรายหมวดหินภูทอกโผล่ให้เห็นทั่วไป โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ภูสิงห์ หินสามวาฬ และที่วัดภูทอก ซึ่งล้วนแล้วเป็นสถานที่ที่มีคุณค่าทางธรณีวิทยา และมีทิวทัศน์ที่สวยงามอันเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของจังหวัดบึงกาฬ
ก็คือตัวสามวาฬเป็น syncline เป็นภูทอก แล้วก็ anticline ของพี่เป็นที่ราบ
มันก็ทำท่าจะถูกแต่มันไม่ถูก
อ่า
เพราะตัวนี้ต้องมาอยู่ที่นี่ คือไม่ต้องขึ้นอย่างนี้มานี่ ก็นี่นะครับก็สำหรับคนท่านนี้ก็เป็นแผ่นภาพสเก็ตแบบง่ายๆให้ดูนะครับทิศ เหนือจะตามนี้นะฮะเราจะเห็นว่า นี่ก็สมมุติว่าดูแล้วเป็นเหมือนศีลสามวานพ่อแม่ลูกนะ แล้วก็ถ้าเรามองไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือจากบนยอดสามวาฬเราก็จะเห็นภูเขาอีกลูกนะติด ไปทาง <coughs> แม่น้ำโขง เขาลงนี้ก็เรียกว่าภูวัว ส่วนที่เราอยู่ตรงเนี้ยก็เรียกว่าภูสิงห์นะครับ
อืม
ถ้าอันนี้คือเป็นข้างบนเป็นรูปถ้าเราบินขึ้นไปให้โดรนมาถ่ายมาแต่ถ้าเราไปเอาพี่ยักษ์ เอาขวานยักษ์มาจามไปตรงนี้ปุ๊บนะมันก็จะเป็นรูปแบบนี้ คือตรงไอ้ภูวัวก็จะเป็นชั้นหินที่ โก่ง งอลงข้างล่าง ส่วนไอ้ภูสิงห์ก็จะคล้ายกันระหว่างภูสิงห์กับ ภูวัวนะครับ จริงๆแล้วสมัยก่อนเนี่ยมันจะโก่งขึ้นมาเป็นรูปประทุน นะครับแล้วการที่ไอ้พวกที่โก่งขึ้นเนี่ยที่เขาเรียกว่า anticline แปลว่าเอียงตรงกันข้ามกันนะ ตรงนี้เขาเรียกว่า syncline แปลว่าเอียงเข้าหากัน
และแล้วทริปของพวกเราก็สิ้นสุดลง สิ่งที่ผมนำเสนอไปนั้นเป็นเพียงส่วนหนึ่งในทริปของพวกเรา ยังคงขาดแหล่งฟอสซิลและแหล่งโบราณคดี ซึ่งจะนำเสนอในคลิปถัดๆไป ในคลิปนี้ได้บอกเล่าเรื่องราวเรียงลำดับจากหมวดหินด้านล่างสุด ซึ่งมีอายุเก่าแก่ที่สุด เรียงลำดับขึ้นไปจนถึงหมวดหินด้านบนสุดที่มีอายุอ่อนที่สุด ซึ่งจะเห็นการเปลี่ยนแปลงทั้งในลักษณะหินและองค์ประกอบด้านแร่ที่จะสะท้อนให้เห็นการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมและภูมิอากาศในยุคสมัยต่างๆทางธรณีวิทยา และหากเพิ่มเติมหลักฐานด้านบรรพชีวินวิทยาเข้าไปด้วยแล้ว ก็จะได้เห็นถิ่นอาศัยของสิ่งมีชีวิตในยุคสมัยต่างๆที่มีวิวัฒนาการปรับตัวเองเพื่อความอยู่รอดในสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไป ก็จะนำไปสู่การเรียนรู้การก่อเกิดและการพัฒนาแหล่งแร่ขึ้นมาใช้เพื่อเป็นปัจจัยในชีวิตประจำวันของมวลมนุษย์ทั้งหลาย
ผมก็ประทับใจมากเลยเพราะว่า stop แรกของหินสามวาฬที่เราไปมันมี cross bedding อันใหญ่มากนะครับของหมวดหินภูทอกแล้วมันก็เห็นชั้นชัดเจนเลยระหว่างที่เป็น interdune กับที่เป็น dune ก็สวยมากครับ แล้วก็ได้ไปถ่ายรูปขี่ไม้กวาด ครับซึ่งก็สวยงามครับหินสามวาฬก็ สวยครับลมแรงได้เห็นทั้ง3ตัวก็ประทับใจมากครับแล้วก็จะจำไม่ลืมเลยครับ
อ๋อแรงบันดาลใจเหรอคะก็คือตามโฟกัสไปอะค่ะแล้วก็ไม่รู้เรื่องว่าเขาพูดอะไรกันนะคะ ก็เลยต้องไปเรียนเพื่อให้รู้จะได้ฟังแล้วสนุกขึ้นนะคะ ซึ่งถ้าเราไปอยู่ในโลกของรอยตีนนะคะมันก็จะมีเหมือนที่เราบอกซิรินทรเน่อีสานเอนซิดคือมีชื่อยากๆแต่ชื่อเหล่านั้นเนี่ยก็จะเป็นชื่อเฉพาะของรอยตีนซึ่งชื่อมันก็จะไม่สัมพันธ์กับเจ้าของตัวด้วย นะคะอย่างเช่นภูเวียงโกซอรัสซิรินทรเน่ที่เราเห็นนอนที่ถูพุ่มข้าวอะค่ะถ้าเราไปเจอรอยตีนของมันแล้วเรารู้ว่ามันเป็นตีนของ ภูเวียงโกซอรัสซิรินทรเน่ตีนนั้นก็ไม่ได้ชื่อภูเวียงโกซอรัสซิรินทรเน่นะคะมันก็จะเป็นชื่อตีนอีก ชื่อหนึ่งเลยที่เราต้องจำถ้าในวงการบรรพชีวีเราต้องจำชื่อตีนด้วยค่ะว่าตีนแบบนี้เป็นชื่อตีนอะไรนะคะ
ชื่อเล่นชื่อนิดนะคะ แนะนำอีกทีหนึ่งก็คือทริปนี้สนุกมากค่ะ คือเวลาสามีไปที่ไหนก็จะพยายามตามไปทุกที่แล้วก็ ประทับใจกับ ผู้ร่วมทริปร่วมเดินทางด้วยกัน สนุกมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ต้องขอบคุณจริงๆที่มาร่วมทริปนี้ถึง ประมาณ 29 คนที่เราจัดกันอยู่นะครับ ซึ่งขอพูดย้ำอีกทีว่าวัตถุประสงค์ของสมาคมเนี่ย ก็คือต้องการ ที่จะเผยแพร่ ความรู้ทางด้านธรณีวิทยา ให้กับประชาชนทั่วไปแล้ววัตถุประสงค์เราจริงเนี่ยต้องการให้เผยแพร่โดยการที่ เอาไปเที่ยวในสถานที่ท่องเที่ยว นะครับไม่อยากให้เราไปเที่ยวอย่างเดียวแล้วก็บอกไม่มีความรู้อะไรแล้วกลับบ้านสมาคมขาดทุนเกือบ 50,000 บาท นะครับ เรายอมจ่ายเพราะว่าอะไรเพราะว่าการที่สามารถเอาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเป็นประชาชนทั่วไปมารับรู้ถึงความสำคัญของธรณีวิทยา นะครับ นักธรณีวิทยาไม่อยากจะเอ่ยชื่อตัวเองเป็นนักธรณีวิทยาอยากเป็นวิศวกรซะมากกว่าแต่จริงๆแล้วถ้าขาดธรณีวิทยาเนี่ยวิศวกรเกิดไม่ได้ในแง่ของการก่อสร้างในแง่ของการ หลายๆอย่างที่เราทำแม้แต่เขื่อนก็ตาม นะครับหรือแม้แต่การเจาะสำรวจปิโตรเลียมอะไรต่างๆถ้าไม่มีนักธรณีเริ่มต้นการผลิตปิโตรเลียมจะไม่เกิดขึ้นเลย ตอนแรกจะมีค่าใช้จ่ายให้ท่านสมัครวิทยากร เราตัดค่าใช้จ่ายเลย <laughs> ของท่านผมไม่จ่ายเงินค่าวิทยากรท่านนะ <laughs> แต่จะขอแสดงความขอบพระคุณของท่านอย่างสูงเนื่องจากเขาเป็นสมาคม นะครับ สมาคม เป็นนิติบุคคลนะครับ และสมาคมได้ช่วยงานเหลืองานหน่วยงานหลายๆที่เพราะฉะนั้นเวลาเราไปไหนเนี่ยเราสามารถที่จะขออนุญาตท่านเข้าไปที่แต่ที่ต่างๆได้ นะครับจะเป็น exclusive มากๆเลยไม่เหมือนที่อื่นเขาจัดทริปเนี่ยเขาแค่ขับรถผ่านยังเหมืองไอ้เกลือพิมายเนี่ยเป็นอะไรที่ก็แม้แต่ข้าราชการกรมทรัพย์ก็งงฉันเข้ามาได้ยังไงห้อง control room ตรงนี้
We look for love, we search for our crown. The love is so hard, our heart has so strong. We look for the Lord. We look for our Lord. The love is so hard, our heart has so strong.